สวัสดีค่ะ วันนี้พี่การมีเมนูอร่อยๆมาแนะนำอีกแล้วนะคะ วันนี้พี่การจะทำข้าวต้มกระดูกหมูค่ะ อ่าไว้ทานตอนเช้าๆนะคะ ร้อนๆเลยนะคะเพื่อนๆอ่าเราก็ไปดูวัตถุดิบแล้วก็เครื่องปรุงนะคะ ที่พี่การได้เตรียมเอาไว้เรียบร้อยแล้ว ว่ามีอะไรกันบ้างนะคะ ที่จะทำข้าวต้มกระดูกหมูของเราในวันนี้นะคะเพื่อนๆ พี่การมีสูตรเพิ่มเติมอยู่ใต้คลิปแล้วนะคะ เพื่อนๆก็ไปลองทำดูได้เลยค่ะ เมนูอร่อยๆนะคะ เป็นกระดูกหมูอ่อนค่ะ ประมาณเจ็ดร้อยกรัมนะคะ เนื้อเยอะๆเลยค่ะ เจ้าประจำนะคะ ล้างทำความสะอาดเรียบร้อยแล้ว ต่อไปนะคะ ก็จะเป็นขิงอ่อนซอยนะคะ หนึ่งถ้วยค่ะ วันนี้เราก็มีขิงจัดไปแบบจุกๆ กระเทียมนะคะครึ่งถ้วยนะคะ แต่ว่ากระเทียมอันนี้เป็นกระเทียมไทย เดี๋ยวพี่การจะใช้เป็นกระเทียมเจียวนะ จะเอาไปเจียว น้ำปลานะคะ สองช้อนโต๊ะนะคะ น้ำตาลทรายค่ะ สองช้อนโต๊ะค่ะ แล้วก็รากผักชีสองรากนะคะ พี่การได้ทุบไปเรียบร้อยแล้ว เดี๋ยวจะไปใส่ในน้ำซุปค่ะ แล้วก็เป็นตั้งฉายนะคะ เดี๋ยวเราจะเอาไว้โรยหน้านะ ตอนทานนะคะ ต้นหอมผักชีครึ่งช่ายนะคะ รวมกันนะคะ หั่นรวมกันหนึ่งถ้วยค่ะ แล้วก็ข้าวสวยที่เราหุงไว้เรียบร้อยแล้วนะคะ วันนี้พี่การหุงแบบโบราณ เครื่องปรุงของเราก็พร้อมนะคะ ทุกอย่างพร้อมแล้วค่ะ เดี๋ยวเราก็ไปจัดการทำข้าวต้มกระดูกหมูของเราเลยนะคะ แต่ก่อนอื่นเราจะไปเจียวกระเทียมก่อนนะคะ เอาไว้โรยหน้า เราก็เอาน้ำมันพืชใส่ไปในกระทะ พอร้อนได้ที่เราก็เอากระเทียมลงเจียวเลยค่ะ วันนี้พี่การไม่ได้ใช้ไม่ได้ซื้อเอ่อ มันหมูมาเจียว เราเลยต้องใช้น้ำมันพืชนะคะ จะเป็นของโอลีนค่ะ เป็นน้ำมันปาล์มนะคะ ไม่มีกลิ่นค่ะ เจียวกระเทียมให้เหลืองหอมนะคะ เสร็จสับเรียบร้อยแล้วก็ปิดไฟพักเอาไว้ก่อนนะคะ เดี๋ยวเราก็ไปทำน้ำซุปกระดูกหมูของเราก่อนเลยค่ะ พี่การได้ตั้งน้ำเรียบร้อยแล้วนะคะ พอน้ำเดือดเราก็ใส่รากผักชีลงไปค่ะ ที่เราเตรียมไว้เมื่อครู่นะคะ แล้วก็ใส่เครื่องปรุงไปได้เลยนะคะ แต่ขั้นตอนนี้พี่การขอใส่ เม็ดเอ่อ พริกไทยลงไปสักยี่สิบเม็ดนะคะ ถ้าเราตำลงไปก็จะน้ำจะขุ่นใส่ไปทั้งเม็ดเลยน้ำปลาใส่ลงไปเลยค่ะ ตามด้วยน้ำตาลทรายนะคะ แล้วก็ผงปรุงรสค่ะ กระดูกหมูนี่จะใช้เวลาตุ๋นนานหน่อยนะคะ เพราะว่าต้องทำให้เขาเปื่อย เดี๋ยวเราก็ใส่กระดูกหมูลงไปตุ๋นเลยค่ะ ขั้นตอนนี้เราก็ใส่ขิงลงไปสักประมาณหยิบมือนึงนะคะ ก็จะได้หอมๆ แล้วก็ตามด้วยกระดูกหมูค่ะ จะใช้เวลาตุ๋นกระดูกหมูประมาณสัก เอ่อ สามสิบถึงสี่สิบ นาทีนะคะ เดี๋ยวเราก็พี่กาญจะลดไฟลง อันนี้ให้เขาเดือดสักครู่หนึ่งก่อนนะคะ ใช้ไฟปานกลางประมาณสัก เอ่อ สิบห้า นาที แล้วต่อไปก็ใช้ไฟค่อนข้างอ่อนนิดนึงเนี่ยค่ะ เดี๋ยวพี่กาญก็จะลดไฟลงนะคะ ใช้เวลาตุ๋นก็ สามสิบ นาทีแรก ใช้ไฟ เอ่อ ใช้ไฟปานกลางที่เหลือเราก็เป็นไฟอ่อนนะคะ เราต้องการให้กระดูกหมูเขาเปื่อยนุ่ม ถ้าน้ำซุปเขามีฟองเราก็ต้องช้อนฟองออกนะคะ จะได้น้ำใสนะคะ เราก็พยายามช้อนฟองออกนะคะ เดี๋ยวพอตุ๋นได้ที่เสร็จแล้วสับเรียบร้อยเดี๋ยวเราก็ตักเสิร์ฟได้เลยนะคะ เอา ได้ที่แล้วเราก็เอาข้าวสวยตักใส่ถ้วย แล้วก็โรยด้วยขิงอ่อนนะคะ ตามด้วยตั้งฉ่ายค่ะใส่นิดหน่อย แล้วก็ใส่กระดูกหมูที่เราตุ๋นไว้ลงไปนะคะ แล้วก็โรยด้วยต้นหอมผักชีแล้วก็ขึ้นช่ายนะคะ เราก็ใส่น้ำลงไปโรยด้วยต้นหอมผักชีขึ้นช่าย แล้วก็ใส่กระเทียมเจียวหอมๆของเราไป แค่นี้ก็เสร็จสับเรียบร้อยแล้วค่ะ ข้าวต้มกระดูกหมูของพี่การ น่าทานไหมคะเพื่อนๆค่ะ ไปลองทำดูนะคะ สวัสดีค่ะ